สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวขอแนะนำสมาชิกใหม่นะคะ ได้มาก่อนปีใหม่นี่เองค่ะ เป็นรถกระบะนะคะ รถบ้านมือสองค่ะ ราคาสบายกระเป๋าค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป้าหมายแรกของเถ้าแก่นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นล้อแม็กค่ะ ไม่งั้นไม่เท่ เป้าหมายที่สองจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นคือเครื่องเสียง ไปเปลี่ยนมาแล้วค่ะ หมาดๆเลยนะคะ ทันใจวัยรุ่น เกียร์ออโต้น่าขับทีเดียว ใช้เพลินเลยล่ะเถ้าแก่ และภาพความประทับใจเหล่านี้นะคะเจ๊เกียวอยากจะบอกเพื่อนๆว่ารถกระบะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะคะทำออกมาสวยมากเลยค่ะน่านั่งนะคะ ห้องเครื่องโอ่โถงนะคะ กระบะก็แข็งแรงทนทานนะคะ สวยมากทีเดียวเลยค่ะ ประโยชน์การใช้งานเนี่ยสูงสุดมากเลยนะคะเจ๊เกียวและครอบครัวจึงเลือกนะคะ กระบะรุ่นนี้ค่ะ ภาพความประทับใจเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงดูแลสุขภาพกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ